สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอ rx ห้าพันเจ็ดร้อย XT แปด กิก มาให้ดูนะครับ อาการเสียก็ตามอาการที่ลูกค้าเขาโน้ตมาเลยนะครับ ก็อ่านกันเองเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะข้อความนะจะค่อนข้างยาวนะครับผม ก็โดยรวมๆแล้วก็คือการ์ดจอตัวนี้ทำให้ไฟดับทั้งบ้านนะครับ ก็น่าจะเป็นปัญหาคือการ์ดจออาจจะช็อตก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำการรื้อแล้วก็ตรวจเช็คกันนะครับ ว่าคร่าวๆของเขาเนี่ยเสียที่อะไรบ้างนะครับ ก็เป็นการ์ดจอรุ่นนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำการรื้อกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับ เราค่อยมาทำการถ่ายกันอีกครั้งนึงนะครับ ส่วนคำถามที่บอกว่าถ้าซ่อมได้แล้วกลับมาเป็นใส่ชุดน้ำได้หรือเปล่าก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่น่าจะเกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขอไปทำการรื้อก่อนแล้วกันนะครับ เราค่อยมาว่ากันนะครับ ว่าอาการเสียตัวนี้เราจะทำอะไรได้หรือเปล่านะครับ ขอถ่ายอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อลูกค้าบอกว่าการ์ดจอของผมทำไมใส่กลับมาไม่ครบนะครับ อันนี้อยากจะบอกว่าการ์ดน็อตมันไม่มีมาสองตัวนะครับ รู้สึกจะมีมาแค่สี่ตัวนะครับผม โอเค รายละเอียดก็ตามนี้ครับ การถ่ายคลิปก็ดีนะครับ เป็นเหมือนหลักฐานไปในตัวแล้วกันนะครับ การ์ดจอตัวนี้เรายังไม่ได้รื้อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรื้อกันเลยแล้วกันนะครับ เราค่อยมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้เราก็ได้รื้อเมนบอร์ดออกมาจากตัวซิงค์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการวัดกันให้ดูแต่ละชุดนะครับ ก็โดยเริ่มจากที่ตัว สิบสอง โวลต์จากด้านล่างก่อนแล้วกันนะครับ เราค่อยไปทาง แปด พิน สิบหก พินด้านบนนะครับผม อ่า สิบสอง โวลต์ด้านล่างก็ปกติดีนะครับ แล้วก็เราก็มา สิบสอง โวลต์จากสล็อตนะครับ จะเป็นลายวงจรวิ่งไปที่พินเลย อ่า ก็ไม่มีช็อตนะครับ ไม่มีช็อตนะครับสิบสอง โวลต์หลักๆเลยก็ไม่ช็อตนะครับ แล้วก็จะมีมาสำคัญหน่อยก็มีขาสี่เนี่ยแหละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ไม่ช็อตนะครับ อ่า พออุปกรณ์ สิบสอง โวลต์หลักๆเลยครับ ที่จะทำให้ไฟดับทางบ้านได้นะครับ เราก็ผ่านแล้วครับ มันไม่น่าจะช็อตเลยนะครับ อ่า เราก็มาเช็คอุปกรณ์พวกหม้อแปลงทุกๆหม้อแปลงนะครับ อ่า เริ่มจากหม้อแปลงตัวน้อยๆก่อน ก็ไม่มีช็อตนะครับ หม้อแปลงตัวน้อยก็ไม่มีช็อต อันนี้ก็ไม่ได้ช็อตนะครับ มันมีค่าโอห์มนะครับ ก็ไม่ช็อตนะครับอันนี้ก็ไม่ช็อตนะครับผม อันนี้ก็มีค่าโอห์มอยู่นะครับ โอห์มอาจจะต่ำไปหน่อยแต่ก็ไม่ช็อตนะครับ อ่า อันนี้ค่าโอห์มเยอะหน่อย อันนี้น่าจะเป็นชุดแรมก็เป็นไปได้นะครับ อ่า ลองดูจะเป็นชุดแรมไหม อ่า เป็นชุดแรมจริงนะครับ เห็นไหมครับ ค่าโอห์มเท่ากันเลยนะครับ ค่าโอห์มเท่ากับหม้อแปลงตัวนี้เลย ถ้าค่าโอห์มเท่ากันนี่เป็นของ เป็นของหม้อแปลงแรมนะครับผม อ่า เหลืออีกหนึ่งหม้อแปลง โอเคก็ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อต อ่า อันนี้เป็นชุด จี พี ยู มันจะโอห์มต่ำอยู่แล้วนะครับผม อ่า ก็ <laughs> ไม่ช็อตนะครับ โดยรวมแล้วทั้งบอร์ดนี้ก็แทบจะไม่มีช็อตเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการต่อดูแล้วกันนะครับ อ่า เหลืออีกหนึ่งหม้อแปลงแล้วกันนะครับ หม้อแปลงที่เหลือ เทียบโครงนะครับ อันนี้ก็ไม่ช็อตนะครับ ถ้าอันไหนที่มันมีค่าโอห์มแสดงว่ายังไม่ได้ช็อตนะครับ น่าจะมีปัญหาแค่โอห์มต่ำเฉยๆ ถ้าถ้าช็อตต้องเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า ศูนย์ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการต่อกับ riser ดูแล้วกันนะครับ ว่าทำไม ดูจากอาการที่เขาเขียนมาน่าจะค่อนข้างหนักนะครับ แต่เวลาเช็คเข้าจริงเหมือนมันไม่ค่อยหนักเท่าที่เห็นครับ อ่า ตัวนี้เราก็ยังไม่ได้ลองนะครับ โอเค เราจะไปต่อเข้ากับ riser แล้วก็ test กันนะครับว่า มันมีไฟชุดไหนออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ พอตัวนี้เราก็ยังไม่ได้ทำการวัดเหมือนกันนะครับ เราก็จะไปวัดไปพร้อมๆกันเลย ตอนนี้เราก็ได้ทำการต่อกับ riser เรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีเรากำลังจะทำการวัดนะครับ เราก็เลยลองทำการ on ดูก่อน พอมาลอง on นะครับ เรามือเราเอามือมาจับตัวตัวชิป วี จี เอ นะครับ ชิปมันร้อนมากนะครับ เราก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องวัดระบบไฟแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าชิป วี จี เอ มันร้อนขนาดนี้นะครับ คือเรามือเราจับไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องเอาสายมาเสียบเลย แล้วก็ดูภาพไปเลยกันนะครับ ถ้าภาพออกก็คือจบนะครับ ถ้าอาการที่เขาเขียนเขียนมาเสียหายหนักนั้น เราค่อย โทรไปถามกับลูกค้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ การ์ดจอเขาเป็นอะไรเสียมา หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่การ์ดจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ลองทำการ on ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เราไม่ต้องวัดไฟโชว์แล้วนะครับ เพราะว่า มันร้อนขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูภาพเลยแล้วกันนะครับ มีไหมครับภาพ โอเค ภาพมันไม่ออกนะครับ ที่มันไม่ออกเพราะว่าตัวชิป เอ เอ็ม ดี มันจะร้อนจัดนะครับ มันร้อนเกินไปนะครับ พอมันร้อนจัดเนี่ย มันจะตัดนะครับ มันไม่ออก เดี๋ยวลองลองอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับ ถ้า เพราะว่าตะกี้ก่อนที่ผมจะลอง on นะครับ ผมได้ลอง test ไปแล้วนะครับ มันภาพมันมานะครับ เพราะว่าจับแล้วชิปมันร้อนเนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลองอีกครั้งหนึ่งกันนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพไม่มาเดี๋ยวผมขอใส่ sink เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องอุณหภูมินะครับ ชิปมันร้อนจัดนั่นเองนะครับ โอเค อ่าโอ้ร้อนมากเลยนะครับเนี่ย ร้อนเกินนะครับ โอเค ร้อนจัด อ่า ภาพมานะครับ ปิดเลยนะครับ เพราะว่าชิปมันค่อนข้างร้อนนะครับ โอเค จากอาการที่เขาเขียนมากับตอนนี้ ซึ่งมันค่อนข้างจะขัดแย้งกันมากนะครับ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอใส่ sink แล้วไปทำการ test บนตัวเมนบอร์ดเลยแล้วกันนะครับ ถ้ามัน test กราฟิกได้ การ์ดจอตัวนี้ก็จะทำการส่งคืนไปนะครับ ค่าใช้จ่ายก็มีค่าตรวจเช็คตามที่เรา ตกลงกับลูกค้าไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปทำการประกอบแล้ว test กันให้ดูกันอีกครั้งนึงครับ ว่ามันจะผ่านหรือเปล่าครับ ส่วนอาการที่เขาเขียนมาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับ รอทำรอให้มัน detect driver นะครับ ตอนนี้ยังไม่ detect driver นะครับ อ่า พอเรามาอ่านรายละเอียดรู้สึกว่าเราอ่านรายละเอียดไม่หมดนะครับ เป็นคนไทยจริงๆนะครับ <laughs> อ่านไม่หนังสือไม่เกินสามบรรทัดจริงๆนะครับเราเนี่ย อาการเสียของเขาเขาบอกว่าเอา พี ซี ไปประกอบใหม่และทำการเปลี่ยน sink การ์ดจอจากของเดิมพัดลมสามตัวเปลี่ยนเป็นชุดน้ำนะครับผมแล้วพอเราเปิดอุณหภูมิสูงถึงหนึ่งร้อยแปดองศานะครับ แล้วเครื่องตัดดับทำให้ไฟดับทางบ้านนะครับแต่พอเปิดอีกครั้งเออเนี่ยผมไม่ได้อ่านถึงตรงนี้นะครับแล้วพอเปิดอีกครั้งเปิดได้ไม่ถึงสิบนาทีก็ดับต่อครับอาการเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก็แสดงว่าการ์ดจอตัวนี้คือมันไม่ได้ช็อตอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเขียนว่าเปิดอีกครั้งเปิดได้ไม่ถึงสิบนาทีแล้วก็ดับต่อแสดงว่ามันมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการ์ดจอช็อตนะครับเราผมน่าจะไปหลงทางตอนบอกไฟดับทางบ้านก็เลยหยุดอ่านต่อครับแม่อ่านหนังสือไม่พ้นสามบรรทัดพ้นมาสามบรรทัดครึ่งนะครับเนี่ย <laughs> เนี่ยพอมาประโยคนี้นะครับเขาบอกว่าเปิดอีกครั้งเปิดได้ไม่ถึงสิบนาทีถ้าเปิดได้ไม่ถึงสิบนาทียังไงมันก็ต้องบอกอยู่แล้วการ์ดจอติดนะครับแม่เรานี่พลาดแท้ๆโอเคตอนนี้การ์ดจอเท่าที่เราเช็คก็ติดนะครับผมตอนนี้ก็ detect driver ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเช็ครายละเอียดอื่นๆกันแล้วกันนะครับ แม่เรานี่อ่านหนังสือไปครบสามบรรทัดเกินมาเกินมาครึ่งบรรทัดนะครับ อ่าของเขาเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องอุณหภูมิมาถึงหนึ่งร้อยแปดองศานะครับหนึ่งร้อยแปดองศาก็คือชุดนี้ โอเครายละเอียดอื่นๆของเขาก็ครบถ้วนนะครับผมไม่มีช่องไหนขาดแสดงว่า driver ครบหมดนะครับก็เป็นแรมของไมคอนเหมือนที่เราเห็นเลย กดเซนเซอร์ใช่ไมคอนหรือเปล่านะครับไม่ได้สังเกต <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ลองทำการเปิดพัดลมแล้วกันนะครับเหมือนตอนนี้พัดลมของเขาไม่หมุนนะครับหรือว่ามันยังร้อนไม่ถึงแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเราลองดูซิว่าเรา manual ได้ไหมครับอ่า พอเรา manual พัดลมได้นะครับก็ก็น่าจะใช้ได้นะครับชุดพัดลมโอเค ต่อไปเราก็จะ test พวกเกี่ยวกับ FurMark แล้วกันนะครับถ้า test FurMark ได้นะครับ แล้วไม่ดับก็ค่อยว่ากันอีกทีอันนี้เราจะดูเรื่องอุณหภูมิก่อนเป็นหลักนะครับ อ่า ตอนนี้อุณหภูมิของเขาก็สูงปี๊ดไปหก เจ็ดสิบสององศาแล้วนะครับ เจ็ดสิบสี่องศานะครับก็เดี๋ยวดูไปก่อนแล้วกันนะครับอุณหภูมิมันจะลงมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามที่เขาแจ้งไว้ก็ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดองศาแสดงว่าซิงค์ระบายความร้อนอาจจะตายก็ได้นะครับหมายถึงชุดน้ำที่เขาใส่นะครับหรือว่าอาจจะใส่ซิลิโคนไม่ดีก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องตัวซิงค์ระบายความร้อนก็ได้อันนี้ก็ยังตอบอะไรไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้อุณหภูมิของของเราก็อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดองศาเจ็ดสิบเก้าองศานะครับก็ลดลงมาตามระดับระดับนะครับตามอุณหภูมินะครับโอเค ก็ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันอยู่ระดับนี้ก็ยังน่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเราใช้ซิลิโคน ซิลิโคนธรรมดานะครับใช้แบบนี้ลองนะครับมันจะ temp มันจะค่อนข้างสูงนะครับแต่แต่ว่าถ้าเราไปใช้แบบนี้นะครับอุณหภูมิจะลดมันจะต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับซึ่งตอนนี้เรา test เฉยๆเราก็ใช้แค่อันนี้พอ ยังไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับผม การ์ดจอตัวนี้ของลูกค้าเดี๋ยวเราก็ทำการ test ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ของเขาบอกว่า test ได้ไม่ถึง สิบ นาทีก็จะตัดดับนะครับ ของเราเดี๋ยวผมก็จะทำการ test ไป สิบ นาที หรือว่าถ้าดับผมก็จะทำการถ่ายต่อครับ ตอนนี้เราก็ขอพักคลิปก่อน อุณหภูมิมันก็น่าจะอยู่ระดับนี้นะครับผม โอเค ก็รอรอให้มันไล่ไปก่อนแล้วกันนะครับ อุณหภูมิแบบนี้ก็ยังพอรับได้ แต่ก็ค่อนข้างสูงเกินไปนะครับ ไม่รู้ว่าซิงค์ระบายความร้อนไม่ดีหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่ามันสูงสูงมากนะ มันไม่น่าจะต้องสูงขนาดนี้นะครับ แต่ก็ถ้ามันยังยังอยู่ในเกณฑ์รับได้เราก็ยังพอพอรับได้นะครับ ถ้าไม่สูงถึงถึงจนโปรแกรมมันฟ้อง error นะครับ ถ้าอุณหภูมิมันสูงเกินไปเนี่ยโปรแกรม FurMark มันจะร้อง error นะครับ หรือมีการ alarm แจ้งเตือนนะครับ ว่าอุณหภูมิมันสูงเกินไปแล้วอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ยังมีการสวิงโดดสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอ test ไปก่อนสักประมาณสักสิบนาทีแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้มันอยู่เวลาประมาณสักสองนาทีเองโอเค เปิดทิ้ง test ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยเครื่อง test มาได้มากกว่า สิบ นาทีแล้วนะครับ ก็คือ test มาได้ถึง สิบเจ็ด นาทีเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ก็อุณหภูมิก็จะวิ่งวิ่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนซิลิโคนหรือว่าลูกค้าไปใส่ซิงค์น้ำตามที่เขาใส่ก็น่าจะอุณหภูมิลงไปได้เยอะนะครับ การที่ใส่ไปแล้วอุณหภูมิถึง หนึ่งร้อยแปด องศาซีนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะใส่ซิงค์ตัวชุดน้ำไม่ดีนะครับ เลยทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีผลอะไร ไม่มีผลเสียเลยนะครับ น่าจะไม่เสียเลยนะครับ ตอนแรกที่เราไปเสียเวลารื้อแล้วก็เช็คนะครับ เพราะว่าเราอ่านหนังสือไม่เกินเกิน ไม่เกินสามบรรทัดนะครับว่าเออสามบรรทัดครึ่งนะครับ <laughs> การ์ดจอยังใช้งานได้นะครับ อุณหภูมิก็ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ ก็โดยรวมมาแล้วการ์ดจอตัวนี้ rx ห้าพันเจ็ดร้อย xt ก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ก็น่าจะปกติดีนะครับ น่าจะมีผลมาจากลูกค้าใส่ซิงค์ระบายความร้อนไม่ดีนะครับผมวันหลังเราต้องอ่านหนังสือให้ครบนะครับเนี่ยอ่านไม่เกิน <laughs> อ่านสามบรรทัดปุ๊บพอเลยนะครับ พอเห็นว่าไฟดับทางบ้านนี่หยุดเลยนะครับ ไม่ได้อ่านต่อเลยนะครับ โอเค ก็การ์ดจอตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ก็น่าจะมีปัญหาเรื่องที่ลูกค้าลองซิงค์ไม่ดีมากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวการ์ดจอตัวนี้ก็จะทำการส่งคืนลูกค้าไปนะครับ โอเค ก็ไปเจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ